หน่วยงานกำกับดูแลด้านการสื่อสารของ russia ได้ออกคำเตือนรอบใหม่นะคะเป็นคำขู่ที่ส่งไปถึง WhatsApp ค่ะว่าอาจจะถูกแบนเต็มรูปแบบเลยนะคะถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของ russia ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ส่งสัญญาณด้วยนะว่าพร้อมที่จะผลักดันแอปพลิเคชันการสื่อสารท้องถิ่นของ russia เองนะคะเพื่อแข่งกับ WhatsApp นี่แหละค่ะก็นับเป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากสำหรับ russia โดยหน่วยงานกำกับดูแลการสื่อสารและสื่อมวลชนของรัฐ russia หรือว่ารอสคอมนัสซอได้ส่งสัญญาณกดดันหนักต่อ platform สื่อสารต่างประเทศค่ะโดยระบุว่าหาก WhatsApp ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายภายในประเทศ platform ดังกล่าวอาจจะถูก block การใช้งานอย่างสมบูรณ์ทั่ว russia ซึ่งกระแสดังกล่าวเกิดขึ้นต่อเนื่องจากมาตรการในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อทางการ russia เริ่มจำกัดการโทรบางประเภทบน WhatsApp นะคะซึ่งเป็นบริการในเครือ Meta Platforms รวมไปถึงบน Telegram ค่ะโดยที่กล่าวหาว่า platform เหล่านี้ไม่ให้ความร่วมมือในการส่งมอบข้อมูลต่อหน่วยงานบังคับบัญชาใช้กฎหมายในคดีฉ้อโกงและก็ก่อการร้ายค่ะ
ลอสคอมนัสซอย้ำว่ามาตรการบังคับใช้ที่กำหนดขึ้นมีเป้าหมายเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม หากผู้ให้บริการส่งข้อความไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะถูกตัดการให้บริการใน russia โดยสิ้นเชิง อีกด้านหนึ่ง WhatsApp เคยแสดงท่าทีว่ามาตรการของมอสโกมีผลทำให้ประชาชนชาว russia จำนวนมาก ถูกตัดขาดจากช่องทางสื่อสารที่มีความปลอดภัย ส่งผลให้ประเด็นนี้ถูกจับตามองในฐานะสมรภูมิใหม่ ระหว่างข้ออ้างด้านความมั่นคงของรัฐ กับความเป็นส่วนตัวและเสรีภาพทางดิจิทัลของผู้ใช้ ควบคู่กันทางการ russia กำลังผลักดันแอปพลิเคชันส่งข้อความทางเลือกภายในประเทศ ภายใต้ชื่อ Max โดยนำเสนอในฐานะ platform ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ขณะที่ฝ่ายวิจารณ์แสดงความกังวลว่าแอปดังกล่าว อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามและเก็บข้อมูลผู้ใช้ อย่างไรก็ดีสื่อของรัฐ russia ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว ยืนยันว่านโยบายต่างๆ มีเป้าหมายเพื่อรักษาความปลอดภัย และระเบียบกฎหมายภายในประเทศเป็นหลัก ความเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่เพียงสะท้อนแนวโน้มการควบคุม platform ต่างชาติของรัฐบาล russia เท่านั้น แต่ว่าตอกย้ำความตึงเครียดระหว่างรัฐกับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทค ตลอดจนการส่งผลโดยตรงต่อเสรีภาพในการสื่อสารของผู้ใช้งานภายในประเทศระยะต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ